เทศบาลเมืองนาสารจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองนาสารชั้น 3 นายโกศล สุทางกูล นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน เพื่อแจ้งข้อราชการที่สำคัญ อาทิ การทำ MOU MOA กับองค์กรกำจัดน้ำเสีย เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดทำเตาเผาขยะ รวมถึงการดำเนินการจัดทำซุ้มโค้งและป้ายชุมชนทั้ง 25 ชุมชน ทั้งนี้ได้มีการติดตามความคืบหน้าของโครงการ พร้อมร่วมรับฟังปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งมีการร่วมเสนอแนะแนวทางการแก้ไขการดำเนินงาน มีคณะผู้บริหาร รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน พนักงานเทศบาล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ การลงพื้นที่สำรวจบริเวณริมคลองฉวาง ต้อนรับประเพณีการลอยกระทงประจำปี 2564 โดยในวันที่ 4 พฤศจิกายน นายโกศล สุทางกูล นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่จากกองช่าง ลงพื้นที่บริเวณริมคลองฉวาง เพื่อเตรียมปรับพื้นที่ต้อนรับประเพณีลอยกระทงประจำปี 2564 ซึ่งทางเทศบาลได้จัดพื้นที่บริเวณสองข้างริมคลองฉวาง เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมสืบสานประเพณีวันลอยกระทงประจำปี 2564 โดยรูปแบบการจัดงานจะเป็นแบบ New Normal ตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด-19 ของกระทรวงสาธารณสุขและจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยทางเทศบาลจะได้ประชาสัมพันธ์รูปแบบของการจัดงานให้ประชาชนได้ทราบ เพื่อขอความร่วมมือแก่ประชาชนในการร่วมสืบสานประเพณีวันลอยกระทงประจำปี 2564 เทศบาลเมืองนาสารโดยกองการศึกษาจัดประชุมหัวหน้างานวัดผลและประเมินผลของสถานศึกษาในโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองนาสารและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองนาสาร โดยในวันพุธที่ 3 พฤศจิกายน 2564 เวลา 14:30 น.นายโกศล สุทางกูล นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร มอบหมายให้นายชโนวิทย์ ตู้บันเทิง รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร นางสุภมาศ กุศลกรรมบท ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองนาสาร ร่วมประชุมหัวหน้างานวัดผลและประเมินผลของสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองนาสาร รวมถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองนาสาร เพื่อรับทราบและแจ้งข้อมูลการประเมินผลของนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 ทั้งนี้ได้มีการร่วมพูดคุยเสนอแนะเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 เพื่อสร้างความมั่นใจให้นักเรียนและผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษากับโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองนาสาร โดยมีนางกาญจนาหนูอุไรผู้อำนวยการกองการศึกษา เจ้าหน้าที่จากกองการศึกษา บุคลากรครูในโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองนาสาร และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองนาสาร เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมเทศบาลเมืองนาสารชั้น 2 ข่าวประชาสัมพันธ์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองนาสาร แจ้งเปิดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 โดยเริ่มเปิดเรียนในวันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ในรูปแบบการสอนแบบออนไลน์ On Demand และ On Hand โดยการสอนแบบออนไลน์นั้นเป็นการสอนที่ครูผู้สอนกับนักเรียนได้สอนผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งครูและนักเรียนสามารถสนทนากันได้ สามารถสอบถามข้อข้องใจเกี่ยวกับการเรียนในขณะนั้นได้ การเรียนแบบ On Demand เป็นการเรียนจากเว็บไซต์ และแอปพลิเคชันต่างๆ ตามที่ครูผู้สอนได้กำหนดให้แก่นักเรียน และ On Hand โดยครูผู้สอนได้นำเอกสารการเรียนและใบงานแบบฝึกหัดไปให้นักเรียนที่บ้าน หรือจัดตารางนัดให้นักเรียนหรือผู้ปกครองมานัดรับได้ที่โรงเรียน ซึ่งเป็นการปฏิบัติตามมาตรการการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองนาสาร